สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องฟิวนะคะจะมาเล่นในโหมดนี่เลยก็จะเป็นหมาป่าเดียวดายนะคะทุกคนแบบคู่นะแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นนะคะตอนนี้เนี่ย Free Fire มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นกิจกรรม Top Up นะคะทุกคนเป็น Winterland Sign ก็จะเป็นเคียวใหม่นะคะทุกคนนี่เหมือนที่น้องฟิวถือเลยนะคะจะเป็นเคียวสีแดงในธีมคริสต์มาสแบบนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเติมส่งท้ายปีนะคะเติมครบรับ skin ทันทีนะคะทุกคน กดเข้าไป นี่นะคะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมนะคะถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2564 นะคะแค่เราเนี่ยเติมเพชรครบ 499 เพชรนะคะแล้วก็จะได้เคียวสุดเท่มาแบบนี้จะเป็นเคียวสีแดงนะคะทุกคนแล้วก็ตรงลายเคียวเนี่ยจะเป็นเหมือนหิมะ นี่เลยซึ่งน้องฟิวก็มีแล้วนะคะนี่ถือแล้วจะเป็นแบบนี้บอกเลยว่า skin เคียวเนี่ยใส่แล้วเด่นมากนะคะทุกคนจะมาในธีมแบบแดงขาว แบบนี้นะคะก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์หิมะออกมาด้วยบอกเลยนะคะว่าสวยมากแค่เรานะคะเติมครบ 499 เพชรก็จะได้ไปเลย เนี่ยพอน้องฟิวถือปุ๊บเข้ากับชุดที่น้องฟิวใส่มากเลยเนี่ยเพราะว่าธีมเดียวกันนะคะขาวแดงนี่ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาเติมนะคะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 ธันวานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นเคียวเนาะต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลย8ทีการันตีของขวัญนะคะก็จะเป็นสกายวิงใหม่ค่ะทุกคนนี่เลยจะมาในธีมคริสต์มาสนะคะทุกคนคล้ายๆแบบลานซานต้าอย่างนี้แต่ข้างหน้านะคะจะเป็นหุ่นยนต์แทนอันนี้น้องฟิวก็มีแล้วนะคะทุกคนแค่เราเนี่ยสุ่มครบ8ทีนะคะเราก็จะได้ของรางวัลไปเลยบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยได้แน่นอนค่ะทุกคน นี่ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะคะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยสกายวิงนะคะทุกคนสวยมากนะอันนี้น้องฟิวก็มีแล้วนะคะทุกคนต่อมา อันนี้ก็จะเป็นท่านะคะทุกคนอยู่ในอันนี้เลยของรางวัลเดียวกันนะคะทุกคนสวยมากคือของรางวัลใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด2อันนะคะทุกคนในรางวัลเดียวคือแบบเฮ้ยคุ้มนะได้ทั้งสกายวิงได้ทั้งท่าเลยเท่มากต่อมานะคะก็จะเป็น skin คู่หูนะคะแล้วก็เป็น skin ปืนแล้วก็กล่องดนตรีนะคะอันนี้ก็จะเป็น หมวก snowman นะคะทุกคนนี่ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากต่อมานะคะก็จะเป็นของรางวัลอันนี้เลยเป็นเซตจอมพลซานต้านะคะอันนี้น้องฟิวก็มีแล้ว ต่อมานะคะก็จะเป็นล่มเนาะ Santa is coming และนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเนาะเป็นหัวกะโหลก ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้กล่องชิ้นส่วนความทรงจำนะคะแล้วก็ของรางวัลสุดท้ายจะเป็นกล่อง skin ปืนนะคะทุกคนนี่เลยกิจกรรมนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมนะคะถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้นี่เลยสกายวิงเท่ๆนะคะก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะคะทุกคนอุ้ยแต่ท่านี้ก็สวยนะเนี่ย ดูทุกคนสวยมากสกายวิงก็เท่นะคะทุกคนมาสุ่มกันเยอะๆนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องฟิวจะไปเล่นในหมวดหมาป่าเดียวดาย กิจกรรมในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็น้องฟิวเนี่ยจะไปเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายแบบคู่นะคะทุกคนกด เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะชนะหรือเปล่า มาแล้ว ไหนดูสิมิวเลือกอีกแล้ว เอา XM8 XM8 กับแม็ก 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 เล็งรอเลยเล็งรอเล็งรอ เจ็บมาก อุ๊ย เจ็บนะ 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 จะตุยแล้ว ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ จังหวะนี้ได้เวลา 1-1 เฮ้ย เรียบร้อย ช็อตเด็ดนะคะ โดนหัวด้วย เดี๋ยวเราก็จะเล็งต่อไปรอบนี้ เล็ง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  เข้ามาฝั่งนี้ เข้ามาฝั่งนี้ ส่องก่อน ส่องก่อน มองไม่เห็นน่ะ มานี่กัน อยู่ฝั่งนี้ เราอยู่นี่ เรียบร้อยนะคะ 2-0 เย่ ต่อมาฝั่งนู้นเลือกปืนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเลือกปืนอะไร เลือกอะไร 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 ซองควงอีกแล้ว ซองควงกับ AC 80 อันไหน ได้ปืนไกลมา ถือว่าดี เพราะว่า แบบนี้เนี่ยมันต้องเล่นปืนไกลนะคะทุกคน ปืนไกลไม่รอดแน่ๆ 44 จ้า แฟตฟีด ปาแฟตฟีดอีกสักอันหนึ่งละกัน เรียบร้อย เก็บ2แฟตฟีด อุ้ยไม่ใช่เก็บ2สิเก็บ1 โอ้ตกใจหมด เลือกปืนมาเองนะฝั่งนั้นน่ะ เจ็บ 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 เรียบร้อยค่ะทุกคน 3-0 นี่เรานำได้ก่อนนะเนี่ย ต่อมานะคะ รอบที่4 เราก็จะเล่นปืนไกลเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ชาร์จ ปัง เรียบร้อยนะคะ มาเหลือตัวหนึ่ง ใจเย็นนะ ใจเย็นนะมิว มิวใจเย็นๆนะ แฟตฟรีต้องมาแล้วนะคะ จังหวะนี้ โดนไหม โดนไหม ไม่โดน แปลว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไปทักทายหน่อย หายหาย เรียบร้อยค่ะ 4-0 อันนี้รอบตัดสินแล้วนะคะทุกคนถ้าเราชนะเนี่ยก็จะ 5-0 กับสไนดีกว่า อูซี่ด้วยแถม สไนคู่ไปเลย ฝั่งนู้นหายไปเลยอะ หัวแตกหนึ่ง เรียบร้อยนะคะแตก2 5-0 จ้า เฮ้ยทำไมจบไวจังเราเล่นสไน ใช้เวลาการเล่นไป4นาทีค่ะทุกคนไวไหมไวมาก นี่ยิงกันไปคนละ5 kill นะคะทุกคนก็สกอร์ 5-0 เย้เย้ ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาเล่นทั้งหมดหมาป่าเดียวดายแบบคู่นะคะสกอร์ก็ 5-0 นะคะทุกคนเย่ก็ชนะไปอีก1แมตช์นะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆนะคะอยากให้น้องฟิวเล่นโหมดไหนอีกก็อย่าลืมเม้นต์มานะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าน้องฟิวจะมาเล่นให้ดูนะและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย